ต่อมานะคะคือการสร้างเครื่องมือเอาไว้ใช้เองนะคะ พวกนี้เนาะกับข้างบนนี้นะคะ ทำเครื่องมือเอาไว้ใช้เองเนี่ย เราต้องไปที่ตรงนี้ค่ะ Preference ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า Config นะคะ คือตัวนี้ จากนั้นให้เปิด Enable Customize นะคะ กดเปิดก่อน ถ้ามันปิดอยู่เนี่ย สังเกตดูข้างล่าง แถบข้างล่าง กดเปิด มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะคะ เราเคลื่อนย้ายมันได้หมด กดเปิดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ใช้ไอ้พวก เปิดบัตรด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ เพื่อนมาอยู่ด้านข้าง แล้วใช้วิธีการเลือกบัตร นะคะ พอเราเลือกแล้วเนี่ย ไอ้ตัวที่เราเลือกมันจะมาอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ตัวนี้แหละคือเราสามารถที่จะลากมันมาไว้ข้างล่างได้ ให้กด Ctrl Alternate ค้างไว้ แล้วก็จิ้มมันลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ นี่คือการ สร้างบัตรนะคะ ตัวที่ใช้บ่อยก็มี Pitch นะคะ ตัวนี้ ถ้าเกิดจะลบก็คือลากทิ้งไปนะคะ Clay Build Up ตัวนี้ Rack นะคะ Rack ก็ ตัวเดิม นี่ตัวนี้นะคะ อันนี้เราสร้างไว้แล้วนะ Move Topology นะคะ ก็ตัว Move Topology นี่ก็ ใช้ในการ Move เฉพาะส่วนที่ต่างสีกันนะคะ วัตถุต่างสีกันมันจะ move แยกนะคะ เห็นไหม มันจะไม่ไปโดนตัวสีอื่นนะคะ ตราบใดที่มันอยู่คนละสีเนี่ย ใช้เจ้า Move Topology เนี่ยแยกได้ ก็คือใช้เคลื่อนย้ายวัตถุที่คนละสีกันนะคะ ใช้บ่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ Inflate นะคะ แล้วก็ Damp Standard อันนี้เอาไว้ขีดเส้นต่างๆ ทำให้มันบุ๋มลงอะไรเงี้ยค่ะ ตัว character อะไรเส้นผมอะไรพวกนี้เราก็ใช้ K Build Up ธรรมดาเลยค่ะ Control Alternate แล้วก็ลากลงมาเลย ถ้าอันไหนไม่มีเนาะให้เปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปตามหามา อย่างเช่น ตัวคนสัญลักษณ์คนนี้ค่ะเนี่ยมันจะมาเด้งลงมาข้างล่างนี้ เราก็กด Ctrl Alternate ค้างไว้แล้วก็ลากมาวาง นี่ค่ะ ส่วนเครื่องมือข้างบนเนาะที่ใช้บ่อยก็จะเป็น Merge Down Del Hidden นะคะ Del Hidden ก็คือ ลบสีที่ไม่ต้องการ อย่างเช่นเราอยากลบ ตัวที่มัน เราอยากลบเส้นผม เพราะผมกับหน้าคนละสีกันใช่ไหม เจ้า Del Hidden เนี่ยก็คือ เวลาที่เราลบคนละสีกันให้เรากด Ctrl Shift ค้างไว้ เราจิ้ม อันนี้มันเป็นสีเดียวกันนะ สมมุติตัวนี้นะคะ ถ้าเราลาก Control แบบนี้ ถ้าเราลาก Control หรือ Mark ไว้ส่วนนี้นะคะ เรากด Ctrl W มันจะคนละสีกันกับอันนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะลบส่วนนี้ออกไป เราจะกด Ctrl Shift ค้างไว้ แล้วก็ จิ้มไปที่สีที่ไม่ต้องการ จากนั้นก็จิ้มไปที่มันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ย มันจะถูก hide หรือถูก hidden ออกไป ถ้าเกิดเราจะลบมันทิ้งเนี่ย เราจะกดไปที่ Del Hidden ตรงนี้นะคะ ไอ้ Del Hidden เนี่ยมาจากไหนนะคะ มาจากตรงนี้ ไปที่ Geometry นะคะ แล้วก็เลือก Modify Topology นะคะ มันจะมีคำว่า Del Hidden อยู่นะคะ ให้กด Ctrl Shift ค้างไว้ แล้วก็ลาก Ctrl Alternate ค่ะ ขอโทษ Ctrl Alternate ค้างไว้ แล้วก็ Del Hidden ลากขึ้นไปปล่อยไว้ข้างบนอย่างนี้นะคะ อีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยที่อยู่ในคำสั่งเดียวกันก็คือ Mirror นะคะ Mirror ลูกตานะคะ ตัวนี้ค่ะ คุณก็ลากไปแล้วก็มาปล่อยไว้นี้ Split Hidden กับ Split Group เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะคะ Split Hidden Control Alternate เนาะ แล้วก็ลากออกไปวางไว้ Split Group ก็คือตัวที่เราสอนไปแล้วนะคะ คือตัวที่ Split โทนสีหลายๆสีออกมา ให้มันได้หลายๆ Subtool เนาะ Control Alternate แล้วก็เอา Group Split เนี่ยมาวางนะคะ Divide กับ DynaMesh ก็เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ Geometry นะคะ Divide ก็ Control Alternate แล้วก็ลาก Divide มาไว้บนนี้ DynaMesh ก็เหมือนกัน Control Alternate แล้วก็ลากออกไป DynaMesh เนี่ยควรที่จะลากอันนี้ไปด้วยนะคะ Resolution เราย้ายก่อน Divide ZRemesher DynaMesh แล้วก็เอาเลข Resolution เนี่ยมาด้วย โอเคค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะ ที่เวลาที่เราเอาภาพมาใส่นะคะ อันนี้เราเอากลับมาก่อนนะคะ อยากทำให้มันเป็นสีเดียวกันก็คุณก็ Control แล้วก็ครอบทั้งหมด แล้วก็ Ctrl W ค่ะ มันจะกลายรวมเป็นสีเดียวกัน ปิด Poly F ไป ไฟล์ภาพเนาะที่เราเอาเข้ามาดูอะค่ะ texture นะคะ มันก็จะมีตัวหนึ่งที่เวลาที่เราเอาภาพเข้ามา แล้วเราไม่สามารถที่จะเพ้นงานได้นะคะ คุณต้องไปที่ตรงนี้ Brush แล้วก็เลือกคำว่า sample แล้วก็เลือกปิดคำว่า spotlight projection ออกไปนะคะ ตัวนี้สำคัญมากนะคะ spotlight projection ให้กด Ctrl Alternate ด้วย แล้วก็ลากมันออกมาใช้งานข้างนอกด้วยนะคะ เอาไว้ตรงไหนดีนะ ต่อกันเลยนะคะ เครื่องมือไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยก็ยังไม่ต้องเอามาใส่เนาะ เลือกเฉพาะเครื่องมือที่จำเป็นนะคะ เครื่องมือที่จำเป็นกับเราเท่านั้นนะคะ จัดวางได้เนาะ เพียงแค่กด Ctrl Alternate ค้างไว้นะคะ จัดเรียงให้มันสวยงาม ทีนี้พอเราได้ส่วนที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราไปที่ Preference แล้วก็เลือกคำว่า Enable ตัวนี้ออกนะคะ ติ๊กออก จากนั้นก็ไปที่ Preference เหมือนเดิม Config เหมือนเดิม แล้วก็เลือกคำว่า Store Config นะคะ มันจะทำการล็อก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไว้นะคะ จากนั้นกดโอเค พอเราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เนี่ย มันก็จะยังอยู่เนาะ ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากย้ายเครื่องไปใช้อีกเครื่องอื่น หรือทำส่วนพวกนี้ ส่งให้คนอื่นใช้งานด้วยอะไรเงี้ย ให้เราไปที่ Preference เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีคำว่า Save UI คุณก็ Save นะคะ แล้วเวลาคุณเอามาใช้งานคุณก็โหลด UI นะคะ ตามนี้ค่ะ